นะครับ 6หุน 43 เส้นครับ โอ้ คือเป็นตาขึ้นประจำแท้ ของไอ้จังครับ กำลังแต่งตัวนะครับ นี่ครับ ชิงเอิงไข่กันครับ 6หุนหมดครับ ทุกบั้ง
เปียกฮะ บ่ ตัวกลางต้องเปียกแล้ว
มันบ่ว่าคือเฮาหม่องเฮาจุดกับหม่องเฮาอะไร มันคือละหม่อง
ชุดมือชุดเดียวกันครับ แต่ว่าหางสูตรไผสูตรมันครับ มาเอามือโทรศัพท์
ไม่กล้าบักคักอะ มือเขาหัวเบิ่งนะ
พร้อมแล้วนับเด้อครับ
หนึ่ง ปิดข้างนี้
สาม ไป
เอา เอา เอา
นี่ แม่งนี่ แห้งนี่ มันแห้งมันไปที่นี่ นี่มันต้องไปแบบนี้ผู้พัน แม่งสุดแท้บ้างนี่ สุดปัด มันเผาแล้ว
ปาด
เครื่องนี่มันแม่น
ปาด
สุดยอดการเดินทางตัวนี้ เฮ้ย หาย เรียบจังเมียบน้องเมียบแล้ว เรียบร้อย
บ่เมียบ บ่เมียบ
นี่ เรียบไปแม่แม่ที่นั่น
มาแล้ว มาแล้ว ไหลออกมาทางพี่เด้
ได้เอาได้
โอ้ ว่าแล้วทำบ่เห็นจักบั้ง
เอาขึ้นมาเหยียบเมื่อกี้นะ
บ่เห็นดอก น้อยโพด
ผมที่เหยียบอยู่แดงๆ ครับ
มันนี่มีขาวนี่นะ แตน แตน แตน
นี่กล้องอยู่ติ
อย่าไปเฮ็ดมัน
ขึ้นไปมองไฟสองนิ้วเงินไหล
เอาตรงที่ดีเลย
หายแล้ว
หาย
หายแล้ว หายแล้ว
หายสิ